ก็คือเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ ปี 2549 นะที่ผมไปจับบ่อนการพนันประตูน้ำนะ แล้วก็เจ้าของบ่อนก็ฟ้องผม กับข้าราชการตำรวจที่ไปจับกุมรวมทั้งหมด4คนด้วยกันว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบบุกรุกทำให้เสียทรัพย์อะไรต่างๆนะ ซึ่ง ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ในการไปจับกุมเนี่ย แล้วก็ขอหมายถูกต้อง คือขอศาลก็ออกหมายให้ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกานะครับ จนกว่าจะตรวจค้นเสร็จสิ้น ก็หมายความว่าข้ามวันข้ามคืนได้เลยตรวจเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ นะ แต่นี้เมื่อเราไปจับกุม เจ้าของบ่อนมันมีเงิน ใช่ไหม มีเงินมันถึงเนี่ยเป็นที่มาของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในครั้งนี้ด้วยนะว่าทำไมคุณประยุทธ์บอกร้อยนายกไปจับไม่ได้ ก็ผมเป็นจเรตำรวจแห่งชาติผมยังจับได้เลยไม่ต้องเป็นผบ.ตร.ใช่ไหม แต่ก็ต้องต่อสู้กับอิทธิพลมันก็ฟ้องเรา นะครับ แล้วผมก็ไม่ใส่ใจเราเพราะคิดว่าเราทำถูกต้อง ปรากฏว่าศาลพิพากษาลงโทษตำรวจ ชั้นต้นนะ แต่ยกฟ้องผมนะ แต่เราก็รู้นะเพราะศาลชั้นต้น นะผู้มีอิทธิพลมันดูรายชื่อศาลเพราะ ขึ้นศาลไปแล้วก็เห็นชื่อเนี่ยผู้พิพากษาชื่ออะไร ก็ไปถึงบ้านน่ะละ เอากล้วยไปให้ถึงบ้าน คำพิพากษามันถึงเป็นอย่างนั้น นะ แต่พอเราอุทธรณ์นะครับ มันไปไม่ถึงนี่ไม่รู้ว่าเขาจะแจกจ่ายสำนวนให้ใคร ศาลอุทธรณ์ก็ยกหมด นะศาลฎีกาก็ยกแล้วก็วินิจฉัยไว้ว่า ไอ้ผู้ที่ไปเบิกความ ให้ปอเนี่ย นะ เหมือนกับเทศทั้งนั้นนั่นแหละนะครับก็ถึงยกหมด พอยกหมดเราก็เลยฟ้อง นะตำรวจ4คน ลูกน้องไอ้ปออีก4คนเป็น8คนและทนาย6คน เพราะว่า ไม่งั้นพวกนี้มันไปเบิกความไม่ได้หรอก ใช่ไหม นะ14คน ข้อหาเบิกความเท็จ และก็นำสืบพยานหลักฐานเท็จ ก็ศาลสั่งมีมูลหมด8คน ยกเว้นทนาย แต่เราก็ไม่ติดใจเรื่องทนายนะฮะ นะก็ไม่ได้อุทธรณ์ไป ก็สรุปแล้วมีมูล8คน ทีนี้พวกตำรวจที่ไปให้การเท็จเนี่ยนะ เรามารู้ทีหลัง ตอนแรกรู้2คน ก็ตั้งกรรมการสอบสวนไปตั้งแต่สมัยผมยังเป็นผบ.อยู่2คน นะครับ2คนนี้ก็กองวินัยก็สรุปว่ามีความผิดวินัยร้ายแรง เห็นควรไล่ออกจากราชการ แต่พอผมพ้นมาพบก็ช่วยเหลือกันจนกระทั่งทุกวันนี้ ตั้งแต่ปี 49 นี่ปี 64 แล้ว 14 ปีแล้ว ก็ยังสอบไม่เสร็จ เบี้ยวกันมาเบี้ยวกันไปนะครับ นะไปฟ้องศาลปกครองมั่ง เราก็แจ้งไปว่าศาลปกครองก็บอกคดีอาญาคดีวินัยไม่เกี่ยวข้องกันไม่จำเป็นจะต้อง มารอมาดูก็รอไปรอมา เวลาตั้งกรรมการก็ตั้งไอ้ใกล้เกษียณ นะพอตั้งเสร็จ มันก็เกษียณก็ต้องเปลี่ยนกรรมการใหม่ เปลี่ยนกรรมการสอบไปอีกหน่อยก็ย้าย ผู้ถูกร้องอีกอ้าวก็เปลี่ยนกรรมการใหม่10 กว่าปีแล้ว ต่อมานะจับได้อีก2 คน นะ ว่าไปเบิกความ ก็เลยให้ตั้งกรรมการสอบสวน นะ ทั้ง2 คน นะอีกคนก็ ช่วยกันมาจนถึงบัดนี้นะครับ แล้วก็มา ไม่ดูพยานหลักฐานอะไรช่วยกัน มาภาคทัณฑ์ นะครับแต่อีกคนเป็นชั้นประทวนนะครับ ส่งไปกองบัญชาการนครบาลเขาไล่ออกไปเลย นะฮะ นะ นั้นสรุปแล้วสำนวนการสอบสวนพวกนี้ ถ้าไม่ได้อยู่ในชั้นตรนะ อย่างสอบสวนพันตำรวจเอกธินกรมั่งคั่งเนี่ยนะ กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เสนอว่าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงเห็นควรไล่ออกจากราชการ แต่ไปถึงตรก็เบี้ยวนะครับก็เลยต้องเรียกผบ.มานะครับเรียกผู้การกองวินัยมา คือผบ.คนนี้อาจจะเพิ่งเป็นผบ.ใหม่ก็ไม่รู้หรอกข้อเท็จจริงทั้งหมด หรือแม้กระทั่งผู้การกองวินัยก็ใหม่ ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า อะไรมันอยู่ซ่อนอยู่ข้างในบ้าง บางทีอิทธิพลมันซ่อนอยู่ นะ คนที่มาเป็นผบ.ตร.ต่อจากผม น้องจำได้ไหมว่าใคร นามสกุลวงสุวรรณ แล้ววงสุวรรณก็เป็นใหญ่มาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นมันถึงบิดเบี้ยวไง บิดเบี้ยวมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง นะครับก็ต้องเรียกมาสอบ นะครับมาให้ข้อมูลไปและให้ไปจัดการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ก็ถือว่าผบ.ตร.ก็รู้ข้อเท็จจริงแล้วถ้าทำไม่ถูกต้องก็คงจะต้องดำเนินคดีกันไปนะครับ
ตรงท่านผบ.รับปากที่จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะว่า ในคดีดังกล่าวก็ล่วงเลยมากว่า10 ปีแล้วอะค่ะท่าน
ก็นั่นนี่ก็สอบวินัยก็3 เดือน 5 เดือนก็เสร็จ ขนาดไอ้ชั้นประทวนเนี่ยนะไม่มีเส้นไง ปีเดียวจบทั้งสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งสอบสวนวินัย นะครับหลังสุดเลยจะเสร็จก่อนเพื่อน แต่พวกนี้มีเส้นเด็กเส้นไม่จบสักที แล้วก็ ไปให้การเท็จนะในเรื่องเดียวกันเนี่ย คนนี้ถูกไล่ออกไอ้คนนี้ถูกภาคทัณฑ์ไอ้คนนั้นถูกมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ